วิชาสายพม่าถ้ารู้ไม่จริงก็ทำไม่ได้
ใช่
ค่ะ
อ่าทำทำขึ้นมาไม่ได้และการทำขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่นึกจะทำก็ทำเพราะอันนี้เกิดเก็บชนวนมวลสารคือขันครูที่ผ่านการไหว้ครูมาแล้ว
อืม อืม
ตั้งแต่ปีห้าสองจนถึงปีหกสอง
สิบสามปี
สิบปี
อืม
สิบสามปี
สิบ
หกสอง
อ๋อหกสองโอ
หกสองสิบ
สิบปี
เคโอเค
อืม
อ่าอ่า
อ่าเป็นยาเป็นยาในขันเป็นผงจากขันครูเป็นผง
ห้าสอง
สิบหกสอง
ดอกไม้ที่เรียกว่าพันประการหรือปันปองของพม่าครบสิบปี
คือพระอยู่ในพานครูทั้งพานครูอาจารย์นะนะ
ใช่ซึ่งพานครูหนึ่งหนึ่งพานเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสวยดอกก็คือดอกไม้ส
อ่า
อ่า
วยภูก็คือใบพลู
เออใบพลู
อ่า
มีภูเป็นดอกไม้
หมาก
อ่าอ่าอ่า
เขาเชื่อว่าดอกไม้หนึ่งดอกแทนเทพเทวาหนึ่งองค์
อ๋
อืม
อ่าและขันครูของเรามีทั้งหมดสามขัน
อ
ค่ะ
อืม
ก็มีคือขันพิษณุราชา
อ่าใช่
อ่าขันร้อยแปดแล้วก็ขันครูพยัคฆ์
อ่า อันนี้คือขันที่อยู่ในสำนักอาจารย์นะอ่
ใช
ขันที่อ่ยู่ในสำนักคือเราเก็บมวลสารมาครบสิบปี
า สิบปี
อ่าเราก็เลยได้สร้างยาปัทมะขึ้นมาเป็นยาแรก
เพื่อสร้าง
เพื่อสร้างยาชุดนี้ขึ้นมาเป็นยาแรกเน้นหนักไปทางเรื่องบารมีอ่าเมตตามหานิยม
โอ้โห
คนอุปถัมภ์
เพราะสุรสตรีเป็นทั้งเมตตาและก็โชคลาภ
อืม
อืม
อ่าสุรสตรีและก็ศิวลีคือเน้นไปทางด้านนี้เลย
ก็คือเงินทองโชคลาภเลย
ใช่
อ่าคือเน้นไปทางเรื่องพวกนี้เลยซึ่งเราคิดว่ามันบอกความเป็นตัวตนของอาจารย์แขกได้ดี
อืม